เต็มอิ่มไปกับความสนุกความสุขสุดมันคุ้มค่าแห่งการรอคอยสำหรับมหกรรมจักรวาลดนตรีไทยญี่ปุ่นยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี ด้วยความร่วมมือของไอคอนสยามแลนด์มาร์คระดับโลกริมแม่น้ำเจ้าพระยา จับมือกับบริษัท จี ยู Creative จำกัดผู้จัดงาน Big Japan Event ระดับเอเชีย จัดกิจกรรมความสนุกแบบจัดเต็มกับคอนเสิร์ตความร่วมมือระหว่างศิลปินไทยและญี่ปุ่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี Thai-Japan Iconic Music Fest สองพันยี่สิบสาม มหกรรมทางดนตรีที่รวบรวมกองทัพศิลปิน T-Pop และ J-Pop หลายร้อยชีวิตร่วมผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ จัดขึ้นระหว่างวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ริเวอร์พาร์ค ไอคอนสยามพาร์ค และเจริญนครฮอลล์ที่ผ่านมา
ก็แน่นอนค่ะสำหรับในปีนี้เป็นปีที่ สอง ของงาน Thai Japan Iconic Music Fest นะคะก็ต้องบอกเป็นมหกรรมจักรวาลแห่งดนตรีที่เราพยายามนะคะที่จะให้เป็นการเชื่อมโยงระหว่างประเทศไทยแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นนะคะวันนี้ก็เป็นวันต้องบอกว่าวันนี้เราจะมีพิธีเปิดในอีกไม่กี่นาทีในอีกชั่วโมงกว่าๆข้างหน้านี้นะคะแต่ก็ วันนี้ทุกคนเลยพร้อมแล้วนะคะที่ยืนอยู่ข้างๆเกิร์ลนะคะก็เป็นตัวแทนของศิลปินไทยแล้วก็ญี่ปุ่นนะคะจากวง Psychic Fever from Exile Tribe นะคะจากประเทศญี่ปุ่น รวมถึงน้องเบลนะคะแน่นอนใครที่รู้จักปากกามาวงอันนี้เลยคนนี้นะคะก็มีเพลงฮิตนะคะก็ต้องบอกว่าขอขอบคุณมากๆเลยสำหรับศิลปินไทยและญี่ปุ่นที่มารวมตัวกันในครั้งนี้กว่า สามร้อย ชีวิตค่ะต้องบอกว่าการเตรียมงานของเรานี้งาน สาม วันก็จริงนะคะเมื่อวานเนี่ยเรามีในเรื่องของ Soft Opening ไปเรียบร้อยแล้วสำหรับในวันนี้เองก็เป็นงานอีก สอง วันนะคะงาน สาม วันก็จริงแต่เราเตรียมตัวกันมากว่าครึ่งปีนะคะกว่าเราจะจองคิวของศิลปินต่างๆได้วันนี้เราก็มีศิลปินเบอร์ใหญ่นะคะคุณกักโตะนะคะก็บินมาถึงประเทศไทยแล้วนะคะก็ใครรู้จักคุณกักแน่นอนนะคะเป็น J-Rock ที่มีชื่อเสียงมากๆด้วยนะคะแล้วยังมีละอองฟองมีพี่ป๊อตโมเดิร์นด็อกมีพี่สแตมนะคะแล้วยังมีโอ้วันนี้เมื่อเช้านะคะพัชนุดมนะคะเรื่องอย่างที่บอกน้องเบลเดี๋ยววันนี้ก็กำลังจะขึ้นต้องบอกว่าการเตรียมตัวค่อนข้างแน่นแล้วก็พร้อมมากๆที่เหลือคือตอนนี้เราขอให้อากาศแจ่มใสนะคะแล้วก็ทุกคนมาร่วมสนุกไปพร้อมๆกันค่ะในแต่ละปีเนี่ยเราพยายามจะเลือกว่าศิลปินที่มาเนี่ยอยากจะให้มีความหลากหลายในเรื่องของดนตรีนะคะไม่ใช่แค่เป็นในสไตล์ไอดอลอย่างเดียวเราอยากได้เป็นทั้งทั้ง J-pop นะคะ T-pop หรือว่าจะเป็นใน music ของทางด้าน อี ดี เอ็ม เรามีแจ๊สนะคะแล้วเราก็ยังมีเป็นสไตล์ฮิปฮอปมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยสำหรับใครที่ชอบดนตรีก็เชื่อว่าเราญี่ปุ่นเองนะคะก็มีเพลงสากลอย่างทาง Psychic Fever เองก็มีเพลงที่เขาพยายามจะทำให้มีภาษาทั้งอังกฤษภาษาไทยมาผสมด้วยนะคะเราพยายามจะเลือกในส่วนของการเชื่อมโยงของทั้งสองประเทศแล้วก็ความหลากหลายทางด้านของดนตรีค่ะค่ะจริงๆแล้วเรามาวันนี้เนี่ยดีใจมากๆเลยเพราะเราเห็นแฟนคลับญี่ปุ่นนะคะบินมาเยอะมากหลายร้อยชีวิตเลยตั้งแต่เช้าก็มาจับจองพื้นที่นะคะเพราะฉะนั้น มีหลายคนเลยเป็น first visit ที่ไม่เคยมาเที่ยวประเทศไทยนะคะ เราถือว่าการที่เรามีในเรื่องของ soft power ตรงนี้ในผ่านบทเพลงนะคะ ดนตรีมันเป็นสากล เพราะฉะนั้นต่อให้เราไม่สามารถที่จะสื่อสารกันได้ แต่เรายังมีดนตรี เรามี music นะคะที่เราสามารถเชื่อมโยง มีรอยยิ้มไปด้วยกัน แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าไม่ว่าท่านใดนะคะอาจจะไม่เคยฟังเพลงของญี่ปุ่นมาก่อน หรือหลายๆคนก็มาเชียร์ทางญี่ปุ่น ก็ไม่เคยฟังเพลงของไทยบางท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ผ่านในเรื่องของ ซอฟต์พาวเวอร์ตรงนี้ผ่านบทเพลงไปด้วยกันค่ะขวามือเกินนะคะก็ขอเป็นคุณโคโกโร่นะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนจากทาง Psychic Fever นะคะ ก็ขอให้ทางนี้แนะนำตัวเองนิดนึง自己紹介お願いします。
โอเคครับ
はい。
みんなみんなバージョン。
はい。
สวัสดีครับพวกเรา Psychic Fever from Exile Tribe เอ่อดีใจมากๆที่ได้มา Iconic Music Fest ครับเอ่อภาษาไทยอ่ะภาษาญี่ปุ่น
ค่ะ
あの本当に今去年も出演させていただけて、また今年にかいめ出演できたことは僕たちとしても本当に光栄なことですし、本当にこのまあタイジャパン Iconic Music Fest ということで、あのまあ、タイと日本の、えー交流を、まあ、僕たち自身音楽そしてライブエンターテインメントを通してより深く、えーつなげていけるように、えー全力で頑張りたいと思います。
ก็ในฐานะเป็นศิลปินนะครับที่เอ่อครั้งนี้เนี่ยก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับแล้วก็ปลื้มใจดีใจมากเลยที่ได้มาร่วมงานเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับแล้วก็ถือว่าได้มีโอกาสใช้งานนี้แหละครับไทย Japan Iconic Music Fest นะครับเป็นสะพานเชื่อมนะครับสะพานเชื่อมระหว่างไทยแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับโดยผ่านเสียงดนตรีนะครับเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศก็ดีใจมากๆเลยครับ
Music Fest
そうですね、本当にあの僕たち自身最近リリースした新曲もありますし、本当にこの Iconic Music Fest に向けてスペシャルな内容になっているかと思いますので、ぜひ楽しみにしていてください。
ก็แอบกระซิบเลยนะครับว่ามีซิงเกิลใหม่นะครับเป็นเพลงใหม่เลยที่จะมาเปิดในครั้งนี้เลยในงานนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอฝากด้วยนะครับติดตามตอนที่แสดงด้วยนะครับ
あの本当に海外でこうして活動させていただくのがタイが初めてということもあったので、僕たち自身タイが第二の故郷だと思っていますし、本当にこうしてまた戻ってこれたことがとても嬉しく思います。
ก็ต้องเล่าย้อนไปนิดนึงนะครับว่าตั้งแต่ปีปีที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเดินทางมาแสดงในต่างประเทศเนี่ยเป็นครั้งแรกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ได้มาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกว่าเหมือนได้กลับมาที่บ้าน
はい。
นะครับอีกทีหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกดีใจมากเลยนะครับ
えーでそしてあの本当に僕たち自身タイがとても大好きで、タイの皆さんもそうですし文化もとても好きなので、これからもタイの良さもまあ僕たち J-ポップも T-ポップも絡めてより唯一無二なあの存在でいられるように僕たちも頑張っていきたいと思います。
แล้วก็เขาเองก็ถือว่าได้มาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะนี่แหละไม่ว่าจะเป็นทั้ง J-pop เอ่อ T-pop หรือ Thai-pop ต่างๆเนี่ยนะครับก็ถือว่าตรงนี้แหละเป็นเพลงเอ่อที่จะร่วมกันไปนะครับ
อ่าติดตามพวกเราได้ใน X Facebook Instagram なんてない YouTube TikTok and Fan Club นะครับพวกเราก็จะสู้ๆนะครับเดี๋ยวมาเจอกันที่กันนะครับขอบคุณครับあの本当にタイに初めて来た時からあの僕たちのことを応援してくださる方が空港に迎えに来てくださったりだとか、それこそあの街を歩いているとすぐ音楽が聞こえてきたり、すごく音楽カルチャーもとても素敵だなと思いましたし、まあ、こういった文化を僕たち自身日本から初めて来たこともあってすごく刺激を受けたので、その刺激をエンターテインメントを通してこれから僕たち自身もパフォーマンスで表現していきたいなと思います。
ถือว่าต้องเล่าย้อนไปนะครับว่าตั้งแต่ที่มาครั้งที่แล้วเนี่ยก็คืออบอุ่นมากเลยนะครับมาครั้งแรกเนี่ยตอนที่มาเดินทางถือว่ามาครั้งแรกด้วยตอนปีที่แล้วเนี่ยมีแฟนๆไปรับที่สนามบินเลยนะครับมีชาวไทยเนี่ยไปรับที่สนามบินก็อบอุ่นมากๆเลยแล้วก็เนี่ยระหว่างเดินเดินในเมืองเนี่ยก็ได้ยินเพลงนู่นนี่ก็รู้สึกว่าอุ๊ยเป็นเมืองแห่งเสียงเพลงเลยนะรู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ผ่านผ่านตัวตัว Live Entertainment ที่เขาอยากจะนำเสนอไปสื่อให้กับทุกท่านนะครับตรงนี้ก็ขอฝากด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็รู้สึกประทับใจประเทศไทยมากๆเลยครับ
ก็เอาจริงๆก็รู้สึกคุ้นเคยแบบแปลกๆเนาะเพราะว่าเราเคยได้ไปร่วมไทยเฟสปีที่แล้วด้วยค่ะก็ดีใจมากๆแล้วก็เป็นบรรยากาศที่คุ้นเคยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นเหมือนกันค่ะที่แบบว่าจะได้แบบว่ามีเพื่อนๆพี่ๆแบบว่าชาวญี่ปุ่นศิลปินญี่ปุ่นได้มาแบบร่วมเวทีนี้ด้วยอะไรอย่างงี้ก็
ค่ะ
welcome ทุกๆคนค่ะแล้วก็รวมถึงก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆศิลปินที่ไทยรวมถึงเบลเองด้วยค่ะ วันนี้เหรอคะก็เตรียมเพลงของเบลค่ะทั้งสี่ซิงเกิลมาค่ะก็มีซิงเกิลล่าสุดด้วยเพลงช้าเพลงแรกในชีวิตของเบลค่ะแล้วก็มีเพลงเอาปากกามาวงแล้วก็มีเพลงอื่นๆด้วยค่ะเบลดีใจนะเพราะมันเหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเนาะแล้วก็เป็นแบบประสบการณ์ดีๆเป็นโอกาสดีๆให้คนไทยได้รู้จักอ่า J-pop ด้วยรวมถึงคนญี่ปุ่นก็จะได้รู้จัก T-pop ด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นของหลายๆคนเป็นกลิ่นใหม่ๆที่ประเทศไทยจะได้รับสิ่งนี้ค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ก็สำหรับงาน Thai Japan Iconic Music Fest นะคะ วันนี้เราเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ก็จริงๆแล้วงานมีในวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ที่ไอคอนสยามนะคะ ณ River Park ตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งจะเป็นในส่วนของ River Stage แล้วเราก็ยังมีในส่วนของ Sky Stage นะคะ ซึ่งอยู่ที่ชั้นสองด้วย เมื่อวานก็มีกองเชียร์จากญี่ปุ่น แล้วก็คนไทยมาเชียร์วงต่างๆมากมายเลยนะคะ ก็ในวันนี้ก็อยากจะให้ทุกๆท่านนะคะที่ยังได้ดูติดตามมีเดียต่างๆในตรงนี้นะคะ แล้วเกิดพลาดไปวันพรุ่งนี้เรายังมีอีกหนึ่งวันนะคะ ก็อย่าให้พลาดเพราะว่าศิลปินทุกท่านก็เตรียมความพร้อมมา แล้วก็ทางวง Psychic Fever แล้วก็อีกหลายๆวงเลยที่กำลังจะเตรียมการแสดงเพื่อทุกๆคนอยู่ที่ไอคอนสยามแห่งนี้ค่ะ